สวัสดีทุกท่านครับ คลิปนี้บักมี่น้อยอีสานแอ๊บแบ๊วจะมาสรุปเลขชุดสองตัวทั้งสี่ชุดของอาจารย์เข้ อาจารย์ชัชธรรมบารมีนะครับ ในงวดวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ สี่ชุดแล้วก็ตัดห้าหาง รวมถึงเลขสามตัวเลขธูป เลขธูปที่อาจารย์เข้ไป ไปไหว้นะครับ จำวัดไม่ได้เดี๋ยวจะมีขึ้นให้แล้วก็ เลขขันน้ำมนต์นะครับ แล้วก็คืนนี้ เลขธูปแท่งแรกนะครับอย่าลืมติดตามนะครับอ่ะมาที่เลขชุดสองตัวกันก่อนนะครับ เลขชุดสองตัวมีสี่ชุด เป็นไปเน้นให้เลยนะครับ ก็มี สองเจ็ด สองหกนะครับ สามสี่ สี่สอง สามหนึ่ง สามแปด สามสอง แล้วก็สองแปดครับ ซึ่งสามแปดนี้เป็นเลขทะเบียนรถของอาจารย์ชัชอาจารย์เข้ นะครับ ขับไปที่คำชะโนดหรือไปทำบุญนี่แหละครับ แล้วก็เลขตัดออกนะครับ ตอนนี้ก็ ตัวตัวสีแดงคือเลขที่ ที่เน้นให้นะครับ ส่วนน้ำเงินก็คือตัดออก แต่เลขที่ตัดออกนะครับ งวดที่แล้วอันนี้แหละที่เข้านะครับ นะครับ ต่อกันที่เลขสามตัว อาจารย์เข้ให้ห้าหกห้า ครับระวังเป็นห้าเก้าห้านะครับ เจ็ดสองหก นะครับนะครับระวังเป็นเจ็ดสองเก้าแล้วก็ศูนย์หนึ่งห้าครับนี่คือเลขสามตัวของอาจารย์ อาจารย์เข้ ทีนี้ ตัดเหลือห้าหางครับ ตัดเหลือห้าหางเลขชุดสองตัวตัดเหลือห้าหางมี สามแปด สองหก ระวังกระดกเป็นสองเก้านะครับแล้วก็สามสอง สามสี่ แล้วก็สองเจ็ดนะครับ สองเจ็ดอาจารย์ ทำพื้นหลังสีเหลืองไว้ อืมบอกเป็นในในแบบว่าสองเจ็ด เพราะว่าเลขในขันน้ำมนต์นะครับ เลขสองจะชัดมาก นะครับแล้วก็อันนี้อาจจะเป็นศูนย์มีสาม หรือเจ็ดนะครับ ลองดูครับตาไม่เหมือนกันบางคนเห็นไม่เหมือนกันนะสองอันนี้สองหรือหกอ่า นี่ครับอันนี้เลขขันน้ำมนต์ของอาจารย์ชัชอาจารย์เข้ น่าจะอยู่ที่คำชะโนดนะครับ มีสี่ห้าแปดอันนี้น่าจะเป็นเลขธูปนะเลขธูป เลขธูปไปจุดกับ จำสถานที่ไม่ได้นะครับ แล้วก็ หนึ่งหก หนึ่งเก้าและสองแปดครับ นี่ก็คือคลิป ครับคลิปสรุปนะครับแนวทางของอาจารย์เข้อาจารย์ชัชธรรมบารมีงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อย หกสิบหกนะครับ เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับขอให้ท่านโชคดีคืนนี้อย่าลืมนะครับเลขธูปแท่งแรกของอาจารย์นะครับ บักมี่น้อยลาไปก่อนสวัสดีครับขอบคุณที่ติดตามครับ